เอาแล้วครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับการผจญภัยของไอ้ตัวจิ๋วใน part ที่เจ็ดนะครับผม วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปแบบว่าสถานที่ที่แบบอันตรายเช่นเคยนะมาถึงก็เอาเลยเหรอฮะ อืมอืมอืม แล้วสถานที่แห่งนี้สัตว์จะเอ่อผมหมายถึงสัตว์ร้ายนะครับผมไม่ใช่สัตว์แบบนั้น <laughs> เอ่อสัตว์ร้ายจะค่อนข้างอึดเป็นอย่างมากแล้วก็จะเกิดการกลายพันธุ์ แบบว่าข้ามขั้วไปเลยอันนะ และสถานที่แห่งนี้จะมีวิหารแห่งหนึ่งที่หลบซ่อนไว้อยู่ แต่ด้านหน้าเรามีสิ่งที่เรียกว่ารอไซแอนขอบคุณมาก สถานที่แห่งนี้นั้นเต็มไปด้วยอืมระเบิดละนะ ไม่ว่าจะเดินไปทางไหนทุกคนจะได้ยินเสียงระเบิดแม้แต่ทางเข้าตรงนี้เราก็ต้องใช้ระเบิดในการเข้าไปจะอุดเข้าเอ้ย เดี๋ยวเข้าไปขนาดนั้น อ่าโอเคได้อยู่แม่ นึกว่าจะเสียระเบิดฟรีไปหนึ่งลูกแต่ก็ไม่ใช่ โดยวิธีทางเข้าเราต้อง ใช้ระบบทัชสแกนเอาขาหน้าของท่านแปะไว้แบบนี้แล้วรอสักครู่ละนะ มันอาจจะช้านิดหน่อยโอเคประตูเปิดที่เรียบร้อย เมื่อเราเดินมาข้างในนี้ เราจะพบกับอ่าสิ่งที่เรียกว่า เทปบันทึก แล้วตรงนี้จะมีปุ่มให้ท่านเปิดปิดประตูได้แล้วนะจะทำการเปิดไว้แบบนี้ โอเค เมื่อเราย่องมาทางด้านซ้ายเราจะพบกับแบนเดด สองหน่อ และหวังว่าที่นี่เราจะไม่พลาดอะไรไปอีกใช่หรือไม่ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะสำหรับเขาเรียกว่าอะไรนะ ช่างมันเถอะฉันจำไม่ค่อยได้นะ เอาละทางที่เราจะลงไปก็คือทางด้านนี้ เราจะค่อยๆลงไป เพราะเราไม่รับรู้ได้ว่าหมายถึงเพราะเราไม่สามารถรับรู้ได้ว่าข้างหน้ามีอะไรรอเราอยู่ แล้วนะ โอ้โห ดูนี่เซ ดูนี่เซ มันช่างคุ้นเคยจริงๆเลยแต่ทำไมกันนะเขาอาจจะเป็นมิตรกับเราก็ได้เอ๊ะหรือว่าในนี้อาจจะไม่มี สิ่งที่เรียกว่าพิษแล้วผมจะทำการใส่หมวกแบบนี้ แล้วดูจากทรงเขาน่าจะไม่ทำร้ายเราใช่หรือเปล่าไม่น่าใช่ไม่น่าใช่แล้ว ถ้าผมเอาไฟออกผมหวังว่าคุณผู้ชมจะมองเห็น มาเลยมาดิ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 ใครโดนจิ้มเปล่าโดนจิ้มโดนจิ้มโดนจิ้มโดนโดนจิ้มเปล่าใครโดนจิ้มหรือเปล่า ประตูนี้เอ่อถ้าเปิดไปอาจจะเจอภัยอันตรายผมจะยังไม่เปิดละกัน มาไอ้น้อง ได้ข่าวว่าบั๊กเหรออืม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 พี่กันได้หมดมาได้มาได้มาได้พี่กันได้อีกอ่อนหัดจริงๆเลยเอ๊ะ แล้วมันแสงอะไรกันผมจะทำการเดินไปดูแล้วปรากฏว่ามันคือรอไซแอนสินะ แล้วมันจะอยู่ทางด้านนอกทางด้านขวาแต่ผมจะยังไม่ออกไปเช็ค ผมจะดูทางด้านนี้ก่อนละกันว่ามีอะไร โอ้ยระเบิดโอ้นี่มัน สุดยอดเลย ตรงนี้เหมือนจะ อ่า มันเหมือนกับว่านี่จะคือการ evolution หรือว่า mutation กันแน่นะ จากเห็ดธรรมดา กลายเป็นเห็ดที่เป็นแบบนี้ แล้วกลายเป็นเชื้อราหน้าโง่ เอาละดูเหมือนว่าข้างหน้าเรานี้จะมีภัยอะไร เป็นอย่างมาก ดูจากตุ่มสิวนั่นเส มีตั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าด้านบนตรงนั้น และด้านข้างนี้ต้องมีอย่างแน่นอนจ๊ะเอ๋เราทำการแหย่น้องไปหนึ่งทีแล้วน้องจะระเบิด ให้เราทำการเดินไปหวดแบบนี้ จากประสบการณ์ของบรรพบุรุษของผม ผมได้เรียนรู้มาอย่างโชคโชนแล้วนะ สิ่งนี้จะสามารถตัดได้นะทุกคน เนื่องจากมันบดบังทัศนวิสัยของเราเราทำการตัดทิ้งไป แล้วดูว่าอันไหนมันจะระเบิด ผมจะทำการแหย่ระเบิดอันนี้ก่อนละกัน แล้วดูซิว่าน้องจะระเบิด ตูม แล้วมาที่อันนี้แล้ววิ่งเข้าไปตัดแบบไม่สนอะไรทั้งนั้น อ่า เกือบระเบิดไม่เป็นไร พอดีพี่ยังเร็วอยู่ ฮะ easy แล้วดูทรงว่าน่าจะเป็นปุ่มที่ต้องเปิดประตูตรงนี้สินะ แต่ว่าดูนั่นสิ มันล้อมรอบไปด้วยตุ่มสิว มันช่างเยอะซะจริงๆเลย ผมทำการเข้าไปตัดปุ่มตรงกลางก่อนแล้วกัน แบบนี้ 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 ยังไงล่ะ โอเค เราดูซิว่าตรงนี้มีถึงสามปุ่ม เราทำการเข้าไปแหย่ทั้งสามปุ่มเลย แบบนี้ โอ้ยโอ้ย มันโคตรรุนแรง แต่ก็ไม่เท่าไหร่ ทำการถอยออกมาก่อน แล้วดูอืมสังเกตการ รู้สึกเหมือนด้านบนมันจะกำลังจะระเบิด เอ้ยเอ้ยให้ทำการตัดด้านบนก่อนแบบนี้ ตามด้วยด้านข้างแบบนี้ แล้วด้านหน้าก็จะมีหนึ่งอัน แล้วจะไปตัดอีกรอบนึง เรียบร้อย เอาละ ทีนี้เราก็เปิดประตู ใช้ขาหน้าของท่านแปะลงไปแบบนี้ โอ้ ดูนั่นสิ นั่นน่าจะเป็นกล้องวงจรปิดที่ยังทำงานอยู่ โดยที่มันจะมีสายไฟสีแดงตรงนี้นำทางไปสู่ประตูตรงนั้นสินะ และยังมีใบพัด ที่อืมช่างมัน เราจะสำรวจตรงนี้ก่อน ตรงนี้พบกับสิ่งที่เรียกว่า snack ที่สามารถฮิวเลือดของท่านได้ และเมื่อยามท่านหิวก็สามารถกินได้เช่นกัน และหวังว่าในนี้น่าจะไม่มีอะไรใช่หรือไม่ อย่างเช่นนาฬิกา ไม่น่ามีทำการเปิดในสาม สอง หนึ่ง เรียบร้อย ประตูข้างหน้าเราทำการเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะดูว่าประตูนั้นอยู่ตรงไหนกัน จากการคาดเดาน่าจะเป็นข้างนอกที่เราเดินผ่านมา มันน่าจะเป็นทางนี้อย่างแน่แท้ นั่นไงสายไฟ อ๋อ มันน่าจะไปทางนั้นใช่สิทำการเปิดประตู ดูซิว่าข้างหน้านั้นมีอะไรกัน โอ้ my god มันช่างน่ากลัวซะจริงๆเลย โอ้ my god ตรงนั้นคืออะไรน่ะ โอ้ย ทำไมพวกนายอยู่ตรงนั้นกันล่ะ พวกนายไม่เป็นอะไรได้ไง ฉันจะเข้าหน้าไปจิ้ม แล้วก็ตั้งรับอย่างนี้ เออ นายโดนระเบิดไม่เป็นไรเหรอโกงมากเลยอุ้ยอุ้ยสี่ตัวเลยเหรอเยอะจัง เออเออระเบิดตายไปอุ้ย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 โดนไม้จิ้มฟันจิ้มแล้วจำได้หรือไม่ว่าด้านหลังเรามีอะไรนะ มันมีลอไซแอนยังไงล่ะเราไม่มีทางพลาดหรอกนะ เรียบร้อย แล้วเมื่อคุณผู้ชมเดินมาทางนี้ ให้สังเกตที่แป้นนี้ มันมีให้เรากดแล้วก็กดไปอันที่จริงผมก็ไม่รู้หรอกว่ามีให้กดแต่สังเกตว่าเห็นพอดีก็เลยอยากกดนะ อันที่จริงแล้วผมจะพาคุณผู้ชมไปดูทางด้านซ้ายตรงนี้ ให้คุณผู้ชมลอง แง่หูฟังเงี่ยหูฟังดู ไม่ได้ยินอะไรเลยฮะ ให้เรากระโดดขึ้นไปเลยละกันแบบนี้ แบบนี้แล้วสังเกตดูนั่นสิ นั่นมันสิ่งของที่เรียกว่าล้ำค่ามากๆเลย เอาล่ะได้เวลาเดินทางต่อหวังว่าเราจะไม่พลาดอะไรไปใช่ไหม โอเคสถานที่แห่งนี้นั้น เริ่มมีความชุ่มชื้น โอ้อาจจะเต็มไปด้วยน้ำเลยสินะถ้าอย่างนั้นผมขอเตรียมตัวก่อนละกันเอาล่ะตอนนี้ผมก็เตรียมตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดูจากทางนี้จะเต็มไปด้วยน้ำที่ผ่านท่อท่อหนึ่งและมีใย มีใยไม่รู้มามาพัน แต่มันก็ไม่สามารถกันผมได้ เพราะผมมีมีดและพบกับอืมอ้าย น้องคนนี้ที่เราไม่ได้เจอน้องมาอย่างยาวนานต้องเรียกว่าแมงมุม แต่ก็ ขู่เฉยแต่ไม่กัดอ่า น้องทำได้แค่ขู่ดูตูดนุ่มๆของน้องนี่สิขอตุ๋ยหน่อยละกันเออกันได้แล้วนี่ไง ก็มาเด้เออ โอ้สถานที่นี้เต็มไปด้วยนะเอ๊ะนี่มันเอเลี่ยนนี่ ฉันจะฟันนาย ฟันนายแบบนี้อุ้ยเอาหัวมงนี่แน่หัวมงเหรอ โดนล่อหรอก เอาละโอ้มือสังหารเลเวลตันแล้วสินะ สุดยอดเลย โอ้ ดูเหมือนว่าตรงนี้จะสามารถพักหายใจได้ การพักหายใจก่อนแป๊บหนึ่ง ดูซิว่ามีทางไปด้านซ้ายกับด้านขวา อืม ด้วยความที่ว่าสองข้างนี้เป็นอุโมงค์ เราจะทำการเช็คก่อนว่าทางไหนเป็นทางตัน โดยการที่คุณทำแบบนี้ อ้า ลองฟังดูว่าจะมีเสียงอะไรสะท้อนกลับมาหรือไม่ อ่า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 โอเคแสดงว่าด้านนี้นั้น อืม เป็นทางตันอย่างแน่นอน งั้นทางนี้เอาไว้สำรวจทีหลังแล้วกันงั้นผมจะไปทางด้านนี้เลย ดูนี่สิ มันเต็มไปด้วยเชื้อราน่ารังเกียจพวกนี้ และตรงนั้นมัน น้องเอเลี่ยนสินะ ฉันไม่กลัวนายหรอกไอ้นะ ฉันไม่กลัวนายหรอก อะไรอะไรอุ้ยเอา ตัวแตก <laughs> อะไรกันครับเนี่ย จู่น้องก็ตัวแตกโอ้ น้องอยู่กันเป็นครอบครัวเลย เนื่องจากเราฆ่าหนึ่งตัวไปน้องจะเรียกพวกมาอีกซึ่งเราไม่มีทางกลัวแน่นอนแน่นอนเอ๋ยไม่ได้หรอกนะอุ้ยอย่านะอย่าตัดขาเราอย่าตัดขาเราอุ้ยผมจะไม่ได้แล้ว ถ้าเราสู้กันตรงนี้ ออกซิเจนผมกำลังจะหมด ใช่ว่าผมจะกลัว โอเค สู้กับน้องไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้ออกซิเจน มันไม่ได้ออกซิเจนเลยโอ้โห โอ้โห มันเยอะจัง แล้วมันก็เยอะมากๆเลยเฮ้ยนี่แน่ใช้ศพเพื่อนบังหรอขออนุญาตกลับไปเอาออกซิเจนก่อนละกันเอาละเมื่อเราว่ายมาได้ระยะหนึ่งแล้วเราจะพบกับ สิ่งที่เรียกว่ารากไม้จริงๆเราก็ <coughs> เจ็บคอจัง จริงแล้วก็พบมันนานแล้วแล้วก็มีน้องคนปุกปุยตรงนี้อีกแล้วสินะขอตุยตูดหน่อยแล้วกัน เออ เอ๋อุ้ยไม่โดนเอ๋อุ้ยดูข้างหน้านั่นสินั่นมันอะไรกันนะ นั่นมันฟันทองนี่โอ้โห เยี่ยมจริงๆเลย ฟันทองขอบคุณครับได้เวลากลับแล้วแหละ อ่า โอเคผลสรุปว่าทางนั้นไม่มีเสียงสะท้อนกลับมาแสดงว่าตรงนั้นต้องเป็นทางออกอย่างแน่นอน อืมที่จริงแล้วผมตะโกนดังกว่านี้ไม่ได้เดี๋ยวข้างบ้านจะด่าแล้วนะ ผมจะทำการเดินเออไม่ใช่สิว่ายน้ำกลับไปเอาละเหมือนประตูจะอยู่ทางด้านหน้าเราเพียงแค่ตรงนี้เอง นี่ไงใบพัดโง่ๆนั่นโอ้ตรงนี้มีโฟลเดอร์ด้วย thank you เลย ขอบคุณสำหรับ snack นะกินเลยดีกว่าโอ้ยอิ่มแล้วไม่เป็นไรอ่ะกินอีก โอ้ถ้าเปิดไปจะเจอกับอะไรนะ ผมจะเปิดในสาม สองหนึ่ง โอ้ shit คิดว่าพี่กลัวหรือเปล่าเราจะขว้างระเบิดแบบนี้เรามีระเบิดถึงตั้งหลายลูกโอ้ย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 น้องคิดว่าเจ๋งเหรอไอตูดหมึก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 พี่บล็อกได้วะโทษที มาเน่มาเน่เลยมาเน่เลยไอ้น้อง โอ้ยระเบิดอ้าวอุ้ยระเบิดอีกเฮ้ยไม่เป็นไรโอ้โห easy ว่ะอุ้ยมึนอุ้ยมึนไปดิอุ้ยมึนไปดิคือแบบว่าเกาะพี่อะน้องเออเกาะพี่มันแบบค่อนข้างโหดว่ะ ถ้าน้องตีแบบไม่ระวังน้องจะมึนนะบอกเลยนี่แน่ไปจัดการไอ้ตัวเล็กซะมันน่ารำคาญ อุ้ย อุ้ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยผู้ชมอาจจะว่าเอ้ยมันไม่ดูเดือดเลยนายเข้าไปสู้สิได้เลยคุณผู้ชมผมไม่มีทางกลัวเด็ดขาดมาเลยเอ้ยอุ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 ้ยแรงอยู่เนี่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 ยโอ้ยระเบิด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 โอ้โหตัวนี้มันปล่อยระเบิดมาดิคิวพี่กลัวมากคิวกลัวโอ้ยคิวกลัวมาเลยคิวกลัวแล้วโอ้ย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  คิวเจ๋งเหรอคิวเจ๋งเหรอไอตัวเล็กไว้ก่อนแล้วกันตัวเล็กไว้ก่อนแล้วอุ้ยระเบิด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  เยอะไป ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่วะแค่นี้ทำอะไรพี่ไม่ได้ไอตัวนี้ก่อนเลยไอตัวนี้ก่อนเลยหมา มันจะเป็นตัวใหญ่โอ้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  โอ้โหระเบิดมันช่างอันตรายแล้วจริงๆเลย มันอันตรายอุ้ยโดนกระแทกข้างโอ้โห โดนกระแทกข้างเหรอคิดว่าระเบิดคนเดียวหรือเปล่าไม่ไงคิดว่าระเบิดคนเดียวเหรอคิดว่าระเบิดคนเดียวเหรอฮะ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 ระเบิดคนเดียวเหรออุ้ยอันนี้หมัด ออกมีดมาตายเรียบร้อยไอตัวเล็กไอจิ๋วเอ้ยไอจิ๋วไอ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 จิ๋ว ทัฟเฟิลทัสเซิล นี่มันการกลายพันธุ์จากการโดนระเบิดนี่นะโอ้โห สุดยอดไปเลย เอาละได้เวลาเก็บซากน้อง อ่าขอบคุณครับเฮ้ย เอ้าซากหายไปไหนเอ้าเราเก็บไปแล้วเหรอโอเคดูเหมือนว่าทางนั้นจะเป็นประตูเปิดขออนุญาตอืม อ่ะ ได้ขวานเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราทำการแย่น้องแบบนี้หนึ่งทีให้น้องระเบิดแต้ม แล้วการเดินเข้าไปหวดน้องแบบชิวๆเรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นประตูเปิดสำหรับข้างในให้ผู้ชมเอาขาหน้าของท่านแปะเข้าไปแบบนี้ รอสักครู่ ว้าวดูมือนั่นสิ มันช่างแบบอุ้ยมีกล้องด้วยโคตรเท่ อ๋อ มันยังไม่จบเหรอ ไอ้เจ้าตัวเล็กนี่มันช่างน่ารำคาญจริงๆเลย ก็แทงซะหลอกไอ้นี่มันอึดมากเลยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเพราะมันโคตรอึดเลยเนี่ย อึดหรออึดหรอไอ้เห็บหมาเห็บหมา เอ้ยโอ้โหเยอะไปปะเนี่ยโอ้โหเยอะไปปะเนี่ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหเหนื่อยด้วยโอ้ยกันไม่อยู่อีก ถามจริง โอ้ยโกงมาก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อย มีดเราเอ้ยไม่ใช่ดาบเราก็ดูดเลือด แล้วก็ยืนตีแบบชิวๆครับคุณผู้ชมบอกเลยชิว easy เนี่ยโอ้โหโอ้โหเนี่ยยืนตีไปแลกเลือดไปแลกเลือดไป ในเมื่อมันตอดมาแต่เราก็ดูดเลือดได้โอ้โหชิวเนี่ยเนี่ยชิวชิว ดูดูเลือดเต็มแล้วเนี่ยเลือดเต็มแล้วเนี่ยมาขอดูดเลือดหน่อยนี่นี่ โอ้ยเหนื่อยอ่ะเรียบร้อยแค่เนี้ย easy ว่ะน้องเอ้ย อ่อนหัดซะจริงๆเลย โอ้แล้วตรงนี้ก็พบกับเทปเช่นเคย แล้วนี้ก็โอ้โหเต็มไปด้วย อืม เทเลบินะครับผม โอ้นี่สิเทปที่เราต้องการ ผมหมายถึงอ่าชิปให้เบอร์เกอร์แล้วผมโอ้แล้วนี่เลย อืม อร่อย ครับโอ้แล้วมีระเบิดให้ด้วยถึงสามลูกเชียวสุดยอดเลย สงสัยว่าการผจญภัยครั้งนี้อาจจะจบลงในไม่ช้า โอ้แล้วดูเหมือนว่าอุโมงค์แยกอีกทางนึงจะมาโผล่ทางด้านนี้แหละนะ เอาแล้วครับผมสำหรับ part นี้ก็ตัดจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม part นี้อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่สำหรับ part หน้านะผม อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพร่างกายทุกคนรักทุกคนนะผมจุ๊บจุ๊บ มา